สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัติกันค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆ อันนี้นะคะจะเป็นตู้กาแฟอัตโนมัติหยอดเหรียญ10 แก้วละ 10 บาท เป็นระบบแบบกาแฟร้อนนะคะ ของเราจะมี 6 รสชาติเลย มีเอสเปรสโซ่ คาปู โกโก้ ชาเขียว ชาไทย แล้วก็นมค่ะ ตัวนี้จะมี 6 รสชาติ แต่ตู้นี้จะมี 3 รสชาตินะคะ จะมีนี่เลยนะคะ มาดูกัน มีเอสเปรสโซ่ค่ะ คาปู แล้วก็โกโก้ เป็นระบบอัตโนมัติที่แบบซื้อง่ายกินง่าย หยอดแค่เหรียญ10นะคะ เดี๋ยวมาดูกันหาเหรียญ10ก่อน
หาเหรียญ10ก่อน
เดี๋ยวหาเหรียญ10แป๊บนะโอ้ยนี่เห็นไหม ใช้ง่ายกินง่ายค่ะ เป็นระบบอัตโนมัติแค่หยอดเหรียญตรงนี้ค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติแบบ 24 ชั่วโมงด้วย 24 hour นะคะ หยอดเหรียญ10เข้าไปนะคะ แล้วเราก็กดเลือกรสชาติได้เลย อยากกินอันไหนวันนี้อยากกินเอสเปรสโซ่โอเค นี่เลยค่ะ เป็นกาแฟร้อนรสชาติ เดี๋ยวลองชิมกันก่อน โอเค เรียบร้อย หยิบได้เลยค่ะ นี่นะคะ 10 บาทได้เยอะมากๆ ดูค่ะ ได้เยอะมากๆ หอมมาก หอมมาก ชิมค่ะ ชิม เป่านิดนึงเนาะ <laughs> ร้อนมากเลยค่ะ กาแฟแบบติดจมูกมาก อร่อยมาก กลมกล่อมมาก confirm ค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ 3 รสชาติเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ อย่างเราอยากเปลี่ยนเป็นชาเขียวชาไทยนม แล้วก็เปลี่ยนจากกาแฟเป็นอันนี้ได้